สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะทุกท่าน ดิฉันนางสาว Urai Yudmoo ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนชุมชนบึงบา ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ปฏิบัติการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ในวันนี้จะขอมานำเสนอเกี่ยวกับที่มาสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษาที่ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สาระการเรียนรู้ที่ 5 ภูมิศาสตร์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมาพบว่าผลการเรียนรู้ของผู้เรียนทางด้านผลสัมฤทธิ์และกระบวนการทางภูมิศาสตร์ มีผลการเรียนรู้ที่ต่ำกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ในมาตรฐานการเรียนรู้ที่ 5.1 ป 6/1 ใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ แผนที่ภาพถ่ายต่างๆ ระบุลักษณะทางกายภาพและสังคมของประเทศค่ะ จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำกว่าค่าเป้าหมายนะคะ แล้วก็กระบวนการทางภูมิศาสตร์นะคะ ผู้สอนก็ได้สอบถามสัมภาษณ์แล้วก็สังเกตจากการจัดการเรียนการสอนในเทอมที่ในปีการศึกษาที่ผ่านมานั้นนะคะพบว่าผู้เรียนเนี่ยขาดความกระตือรือร้นในการเรียนในรายวิชาภูมิศาสตร์ค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะทักษะทางภูมิศาสตร์แล้วก็กระบวนการทางภูมิศาสตร์เนี่ยแม้ว่าผู้สอนจะจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการแล้วก็รูปแบบการสอนที่หลากหลายนะคะจากปัญหานะคะที่ได้พบผู้สอนก็เลยเริ่มที่จะวิเคราะห์ว่าสาเหตุดังกล่าวเนี่ยมันมาจากตรงไหน โดยเริ่มจากตัวผู้สอนเองก่อนว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผู้สอนเนี่ยใช้วิธีการจดจำให้ผู้เรียนจดจำมากเกินไปหรือเปล่า สอนเนื้อหาเยอะเกินไปหรือเปล่าทำให้ผู้เรียนเนี่ยไม่กระตือรือร้น แล้วก็การจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษาที่แล้วเนี่ยไม่ดึงดูดความสนใจของผู้เรียน จากสภาพปัญหาดังกล่าวนะคะ จึงนำมาสู่การเกิดเป็นแรงบันดาลใจนะคะที่ ผู้สอนเองเนี่ยค่ะจะปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ให้ดีขึ้น ผู้สอนก็เลยวิเคราะห์แล้วก็นำปัญหาที่ได้พบเนี่ยค่ะเข้าสู่กระบวนการ PLC ของครูกลุ่มสาระสังคมศึกษา เพื่อมาค้นหาวิธีหรือรูปแบบการสอนที่ดีที่สุด ที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความสนใจและก็มีความกระตือรือร้นในการ เรียนในรายวิชาสังคมศึกษาสาระที่ 5 ก็คือสาระภูมิศาสตร์นี้นะคะ โดย จากการที่คุณครูในกลุ่มสาระสังคมเนี่ยได้ปรึกษาหารือกัน แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการสอน แล้วก็ประสบการณ์การสอนของคุณครูแต่ละท่านเนี่ยค่ะเราก็ได้ข้อสรุปว่าสำหรับการจัดการเรียนการสอนในสาระที่ 5 สาระภูมิศาสตร์ในรายวิชาสังคมเนี่ยเราจึงเลือกกระบวนการทางภูมิศาสตร์เข้ามาใช้ใน การจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ เพราะว่ากระบวนการทางภูมิศาสตร์เนี่ยสามารถใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับการเรียนแบบสืบสอบ และก็เป็นการเรียนรู้ที่ใช้ ปัญหาเป็นฐานนะคะ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทางด้านทักษะการสังเกตของนักเรียน ทักษะการแปลความหมายข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะ เพื่อนำมาสู่องค์ความรู้ที่เป็นการเรียนรู้ที่มีความหมายกับผู้เรียนค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะ เราได้นำกระบวนการทางภูมิศาสตร์บูรณาการกับกระบวนการกลุ่มเข้าไปนะคะ โดยนำกระบวนการทางภูมิศาสตร์เนี่ยมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนประกอบไปด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เรียนช่วยกันตั้งคำถามที่เราจะศึกษาในวันนี้ก่อนว่าเราจะตั้งคำถามหรือเราอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับประเทศไทย ติ๊กตอกติ๊กตอกสาวิตาอะไรคะ
ประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศแบบใดบ้าง
อะไรนะ
ประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศแบบใดบ้างคะ
ประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศแบบใดบ้างหนึ่งคำถามนี้เราจะมาใช้แผนที่ในการ วิเคราะห์ลักษณะ อะไรนะที่เราตั้งคำถาม
ประเทศไทยมีลักษณะ
ประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยใช้เครื่องมือในการสืบค้นวันนี้คือ แผนที่แผนที่นี่ใหญ่ๆนี้เลย อันนี้ใช้ได้ใครอยากมาศึกษาออกมาดูได้ และ นอกจากแผนที่แผ่นใหญ่ครูมีแผนที่จำลองให้ด้วยนะ อะไร ภูเขาและที่สูง ลักษณะแบบไหนคะภูเขาและที่สูง
ลักษณะมีลักษณะ
จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาลเข้มค่ะ
อ๋อพบที่ไหนบริเวณไหนของประเทศไทย
พบได้ในบริเวณภาคเหนือ
ภาคเหนือโอเคภาคเหนือภาคเหนืออย่างเดียวเหรอ มีภาคอะไรอีกไหม ไหนสิ จากแผนที่วิเคราะห์ ภาคเหนือโอเคได้
สาวเพวคนเป็นตัวแทนสมาชิกในกลุ่มที่ 4 ครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นคำถามที่ว่า ภูมิประเทศไทยเป็นแบบใดบ้าง จากการที่สมาชิกในกลุ่มของเราได้มาสืบค้นข้อมูลและจำแนกจากแผนที่ประเทศไทยสมุดสังคมศึกษา แล้วก็พบว่า ภูมิประเทศไทยแบ่งออกเป็น 4 บริเวณได้แก่ ภูเขาและที่สูงจะอยู่บริเวณ ภาคเหนือของประเทศไทยจะเป็นสีน้ำ
วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นคำถามลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยเป็นแบบใด จากการที่สมาชิกในกลุ่มได้สืบค้นข้อมูลจากแผนที่ใบความรู้และหนังสือวิชาสังคม เมื่อนำข้อมูลมาตรวจสอบและจำแนก พบว่าสามารถแบ่งลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยออกเป็น 4 บริเวณดังนี้ 1. บริเวณภูเขาและที่สูงพบได้ในบริเวณภาคเหนือ 2. บริเวณที่สูง
มีลักษณะเป็นที่สูงเกิดจากการยกตัวของแผ่นดินอันที่สามก็จะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำมีลักษณะ เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นชายฝั่งทะเลและหมู่เกาะ มีลักษณะเป็นชายฝั่งทะเล
สภาพอากาศ นะคะ อันนี้คือการใช้แผนที่ ทีนี้ถามหน่อยว่าเราใช้แผนที่นอกจากใช้ศึกษาในลักษณะภูมิประเทศละ เราสามารถใช้แผนที่กับอะไรในชีวิตประจำวันของเราได้อีกบ้าง อ๋ออยากไปเที่ยวจะไปเที่ยวที่ไหน อยากไปเที่ยวไหน อยากไปเที่ยวเขาต้องไปบริเวณไหนของประเทศไทย ภาคเหนือยิ่งอากาศตอนนี้เราอยู่ในฤดูอะไร โอ้ยบรรยากาศดีมากอะแล้วทีนี้อยากไปไหนอีกไหม ไปทะเล ไปที่ไหนดี ภาคใต้ ทะเลแล้วก็มีภาคไหนอีก ตะวันออกนี่เห็นไหม สรุปผลการจัดกิจกรรมในการใช้กระบวนการทางภูมิศาสตร์ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ พบว่าหลังจากที่ใช้กิจกรรมในการ ใช้กระบวนการทางภูมิศาสตร์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้นักเรียนเนี่ยกระตือรือร้นมากขึ้น แล้วก็มีความสนใจที่จะเรียนในรายวิชาภูมิศาสตร์มากขึ้น รู้สึกไม่เบื่อหน่ายกับการเรียนเหมือนในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาของภาคเรียนที่แล้วนะคะ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และก็มีความสุขกับการเรียนรู้ค่ะ แบบสืบเสาะแล้วก็การคิดวิเคราะห์นะคะ ซึ่งการคิดวิเคราะห์เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของ การเรียนรู้แบบกระบวนการทางภูมิศาสตร์ค่ะสำหรับ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับในครั้งนี้ของผู้สอนนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็จะนำไปพัฒนาการเรียนการสอน ใน วิชาอื่นๆต่อไปในหัวข้อการเรียนรู้อื่นๆต่อไป วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านในการรับชมรับในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ